สวัสดีครับอ้ายวีระคนชัยภูมิคนรูปบ่หล่อหน้าตาบ่ดี แต่ว่าจิตใจงามนะครับท่านผู้ชม สำหรับมื้อนี้ผมสิพาท่านผู้ชม มาเบิ่ง อาหาร ที่ผมให้ปลาเป็นประจำนะครับว่า อาหารชนิดนี้แม่นอีหยัง และเอามาให้ปลากิน เป็นจังใดมาเบิ่งนำผมนะท่านผู้ชมไปเบิ่งนำกันเลยครับ นี่นะครับอาหารที่เอาให้ปลากิน มันสำปะหลังแห้ง สำหรับมันสำปะหลัง บ่ว่ามันห้านาทีหรือว่ามันสำปะหลังนะครับเฮาตากแดดเฮาสับลักษณะนี้แล้วนะครับ เฮาสับแล้วก็เอาไปตากแดดแห้ง แล้วเฮาเอาให้ปลากินนี่ ปลาเขากินนะครับปลาเขาชอบขนาดนะครับ ถึงแม้ว่าเฮาบ่ได้ไปปั้น ใส่กับหำใส่กับผัก อ่าใบเกษตรหรือว่า ใบมันใบมอนอหย่างก็ตามครับที่ปลากินน่ะ เฮาก็สามารถ เอา หัวมันนี่นะครับมันสำปะหลังหรือว่ามันห้านาทีน่ะ เฮาตากแดดแห้งสิแล้วเฮาก็นำมาให้ปลาได้นะครับ เบิ่งได้ครับผมเที่ยวให้ปลาให้เบิ่งได้ท่านผู้ชมเด้อ โยนไปเลย ท่านผู้ชมเห็นบ่มาแล้วนะครับปลา เขาชอบขนาดนะครับสำหรับมันแห้งนะ สำหรับมันแห้งหรือว่าใบ ใบของมันกะกะเขาก็ชอบนะครับ รอเบิ้งท่านผู้ชมรอเบิ้ง เดี๋ยวผมสิสาดลงเลย เดี๋ยวออกไปรอเบิ้งห่างๆท่านผู้ชม ว่าป่าเขาสิมักเขาสิมากินบ่ เบิ้งนะครับ มาแล้วนะครับป่ามาแล้วนะครับ ป่ามาแล้ว ขึ้นมาเบิ้งข้างเทิงท่านผู้ชม เห็นบ่เห็นบ่ท่านผู้ชม เขามาแล้วนะครับป่า ซึ่งมันสำปะหลังหรือว่ามันห้านาทีนี่นะครับ ป่าเขาชอบมากๆนะครับสำหรับป่าพวกที่เขากินพืชนะครับ ผู้ล่ะท่านผู้ชมเบิ้งป่าตะเพียนใหญ่นะครับ ป่าตะเพียนใหญ่ของผมที่เลี้ยงไว้นี่ ด่างนี่แปดเซนพูนนะครับด่างแปดเซนสิบเซนพูนนะ ถึงจะติด ก็เลยนำความรู้ดีๆมาให้ทุกคนได้เบิ่งได้ชมนำนะครับ ว่า มันสำปะหลังเนี่ยประโยชน์ของเขา บ่แม่นว่าแต่เอาไปขายนะครับ บ่แม่นว่าแต่เอาไปเฮ็ดแป้งมันสำปะหลัง สำหรับมันแห้งนี่เฮาก็สามารถนำมาเลี้ยงปลาได้เด้อทุกคนเด้อ เพราะว่ามัน มันแห้งเนี่ยพวกสารไซยาไนด์เฮาตากแดดแห้งนี่มันกะ มันกะตายหมดแล้วนะครับสำหรับสารพวกนั้นแต่ว่าปลาเขากินบ่เป็นหยังนะครับ ปลาเขากินบ่เป็นหยังเพราะว่าเขา เป็นสัตว์กินพืชอยู่แล้วโอ้ยตัวนั้นท่านผู้ชมเว้ย บักไงบักไง ซึ่งอ้ายวีระคนชัยภูมิ นำความรู้ดีๆสาระดีๆเอามาให้ท่านผู้ชมได้เบิ่งได้หู้นำนะครับ นี่คือมันสำปะหลังนะครับแต่ว่าของผมที่ให้นี่คือมันห้านาทีนะครับทุกคน เบิ่ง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 ท่านผู้ชมเบิ่ง ผมกำลังย่างลงมา ย่างลงมาเบิ่งใกล้ๆสำหรับปลาที่ผมเลี้ยงไว้นี่นะครับมีปลานิลปลาตะเพียน ปลาไหน ปลายี่สบ และปลาคอปลาดุกก็มีนะครับ สำหรับมันสำปะหลังนี่ก็คือปลาตะเพียนปลานิล พวกนี้นะครับปลากินพืชเขากิน ขันลงมาบนบกขึ้นนะท่านผู้ชมโอ้ยบุญละท่านผู้ชมไม่ขึ้นน่ะ ขึ้นเป็นโตเลยท่านผู้ชม เห็นยังคักเลยนะครับเขาขึ้นครับ ปลาที่ผมเลี้ยงไว้นี่ เลี้ยงแบบธรรมชาตินะครับเลี้ยงแบบธรรมชาติปุ่นน่ะท่านผู้ชมเอ้ยคัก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  เอาสำหรับ มื้อนี้ก็เอาความรู้ดีๆมาฝากมาให้ท่านผู้ชมได้เบิ่งนำนะครับสำหรับมันสำปะหลัง เขาสามารถนำมาให้เป็นหัวอาหารปลาได้นะครับ และปลาเขาก็ชอบมากนะครับสำหรับมันสำปะหลังเด้อ ผู้ใดที่ต้องการอยากเฮ็ดนำก็ลองเบิ่งนะครับเด้อ เป็นหัวอาหารของปลา ชั้นดีเลยนะครับ สำหรับ อ่าสิ่งนี้ก็เป็นความรู้เล็กๆน้อยๆที่อ้ายวีระคนชัยภูมิ เอามาฝากเอามาต้อนนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็สิขอจบลงเพียงเท่านี้เด้อท่านผู้ชมเด้อ อ้ายวีระคนชัยภูมิ สวัสดีครับผม